บ้านน้องสกปรกแล้วใครทำคะ คะ บอกแล้วแล้วใครทำคะ แล้วใครทำเนี่ยแล้ว ปก ให้แม่เก็บให้ไหม
ไม่ได้
ให้แม่ทำความสะอาดให้ไหม
ไม่ได้
อ้าวแล้วหนูจะงองแงที่บ้านสกปรกทำไมคะ หรือว่าเราจะช่วยกัน
ไม่เอาไม่เอา
ให้แม่เอาไปทิ้งไหม
ไม่เอาเอา
ไม่พอใจที่บ้านสกปรกใช่ไหม
ก็ไม่ได้
ช่วยกันเก็บไหม อ่ะลุกขึ้นมานั่งดีๆค่ะโอ้เสียใจคนทำเนี่ยแล้วใครเป็นคนทำ ไม่ให้แม่เก็บแต่หนูไม่ชอบบ้านสกปรกใช่ไหม
จะไปบุกได้
ไม่ชอบบ้านสกปรกแต่อยากเล่น
ไม่
เก็บทรายนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่คะ
ไม่เอา
ไม่อยากสกปรกแต่ก็ไม่อยากเก็บ ชีวิตมันเศร้าเนาะไม่อยากสกปรกว่าหนูไม่อยากเก็บใช่ไหมคะ ใช่ไหมแต่หนู
ไม่อยากกินไม่อยากโกหกได้
แล้วหม่ามีจะทำยังไงล่ะคะให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเก็บทีเดียว ก่อนเอาผ้าไปซับน้ำตาก่อน ยังคะ ใจเย็นลงหรือยังคะ
เย็นลงแล้วค่ะ
ยิ้มให้แม่ดูก่อนสไมล์ให้แม่ดูก่อนโอเค
พูด
โอเค happy แล้วนะ ดื่มน้ำหน่อยค่ะ ดื่มน้ำดื่มน้ำหน่อยค่ะดื่มน้ำหน่อยค่ะ
ปิดด้วยนะ
ปิด ไม่เป็นไรกระปุกแล้วเราก็ค่อยเก็บทีเดียวโอเคไหม